จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครสิงห์สั่งป่าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้กัมมุนาโหติพรามโน คนจะประเสริฐก็เพราะการกระทำ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูบอลลูนนะครับหลายร้อยลูกที่มีทั้งสีสันขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันไปสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่มาร่วมชมเทศกาลบอลลูนนานาชาติแอลบูเคอร์คีครับที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่รัฐนิวเม็กซิโกของสหรัฐอเมริกางานนี้จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า และกลายเป็นเทศกาลบอลลูนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบันเราจะลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ